ตโปทารามแล้วเนาะ จริงๆตโปทารามเป็นหนึ่งในวิหารนะในสิบแปดวิหารน่ะ แต่ณบัดนี้ชาวฮินดูครอบครองไปซะแล้ว วิหารหลังนี้พระองค์เคยมาประทับอยู่ นะครับแล้วพระถังซัมจั๋งบันทึกเรื่องราวว่า ด้านต้นโพด้านตรงโน้นข้างนอกตอนตอนนั้นไม่มีกำแพงนะ สมัยที่พระเจ้าประเสนทิโกศล ถูกยึดอะไรครับ ถูกวิทูดาภายึดของราชไปอ่ะ ท่านเลยต้องการตัวช่วยคือ พระเจ้าชาติศัตรูเนาะ ท่านขี่ม้า ท่านอ้วนแล้วท่านก็มีนางสนมมาท่านก็นั่งตรง ศาลาฝั่งโน้นแล้วปรากฏว่าท่านเหนื่อยมาก ท่าน heart attack หัวใจวายตายพระเจ้าประเสนทิโกศลนะ ทำไมท่านถึงไม่ได้อะไรเลย ทำไมท่านไม่ได้อะไรเลยครับท่านไม่ได้โสดาบันสกทานาคาไม่ได้เลยเลยนะ เพราะอะไรครับ ถูกต้องในองค์ที่สาม ท่านท่านมาหัวใจวายตายอยู่ตรงโน้น นะครับตรงนี้มีประตูเยอะแยะนะทางเข้าถึงพระราชวัง สถานที่แห่งนี้เป็นต้นบัญญัติเรื่องอะไรไหมสิบห้าวันอาบน้ำครั้ง สมัยหนึ่งพระเจ้าพิมพิสารต้องการมาอาบน้ำปรากฏว่าทำไมภิกษุอาบน้ำกันเพลินทำให้ท่านทำไม เข้าไม่ได้นั่งรอจนกระเมื่อค่ำประตูเมืองก็ปิด ท่านเลยต้องไปประทับนอกเมือง ปรากฏว่าลุงขึ้นท่านก็มาเฝ้าพระเจ้าด้วยชุดภูษามาลาเก่าอ่ะขึ้นคิชฌกูฏ พระองค์ถามว่ามหาบาพิตรด้วยเหตุใดถึงทรงภูษามาลาเก่า พระราชากล่าวว่าท่านต้องการอาบน้ำที่นี่แต่ภิกษุอาบกันพระองค์เลยเรียกเลยงานเข้าเลยคือให้เรียกว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอเป็นโมฆะบุรุษทำไมพระราชาอาบน้ำเธอยังอาบน้ำโดยไม่ให้พระราชาอาบน้ำก่อน ตรงนี้เลยเป็นต้นบัญญัติว่าต่อไปนี้ที่นี่สิบห้าวันอาบน้ำได้ครั้งเดียว และนี้ก็ปรากฏพระไตรปิฎกอยู่ครับคือ วันหนึ่งนะพระสมิทบวชใหม่อ่ะท่านก็มาอาบน้ำที่นี่ตัวชุ่มเลย ปรากฏเทวดาองค์หนึ่งมาถามท่านว่า ท่านเป็นใครบอกเป็นภิกษุเราถามหน่อยสิภัทเทกะรัตตสูตรอะ สูตรด้วยราตรีเดียวอะจำเนื้อความได้เปล่าเทวดาจำไม่ได้ ท่านบอกท่านบวชใหม่ก็จำไม่ได้ให้ไปเฝ้าพุทธเจ้าด้วยได้ไหม ก็เลยไปเทวดาก็ไปเฝ้าพุทธเจ้าพุทธเจ้าเลยแสดงภัทเทกะรัตตสูตร สูตรว่าด้วยราตรีเดียวนะพระองค์ตรัสว่าสิ่งสิ่งใดล่วงมาแล้วสิ่งนั้นก็คือสิ่งล่วงมาแล้วสิ่งใดยังไม่ถึงอย่าไปคำนึงมุ่งหวังเธอจงอยู่ปัจจุบันไม่งอนแง่นคลอนแคลนเธอจงปฏิบัติให้ทะลุปลุกโป่งเถิดเพราะใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนี้การผัดเพี้ยนมัจจุราชผู้มีเสนาอันยิ่งใหญ่ไม่ได้อยู่ในวิสัยของเราเลย นะครับตรงนี้คือภัทเทกสูตรที่พระองค์ทรงตรัสกับพระสมิท และที่นี่สมัยหนึ่งพระอานนท์เมื่อแล้วท่านก็ส่งน้ำ ปรากฏว่าพระโกกนุทพราหมณ์มองไม่เห็นถามว่าใครใคร นะครับตอนแรกไม่ไม่รู้ว่าเป็นพระอานนท์ ได้ถามเรื่องอาตาไข่กิกะทิฏฐิ ว่าพระเจ้าพยากรณ์โลกเที่ยงหรือเปล่าเพราะว่าไม่ นะครับโลกเที่ยงไม่เที่ยงโลกไม่เที่ยงมีที่สุดไหมในสิบประการน่ะ ท่านพระอานนท์บอกไม่ไม่ตลอดในที่สุดพระอานนท์กล่าวว่าพระเจ้าทรงตรัสว่าไม่ให้ยึดมั่นถือมั่น ก็คือสละความเป็นอุปาทาน แล้วตอนหลังพระโกกนุทพราหมณ์มาเห็นพระอานนท์ขอเข้ามาใหญ่เลยว่าโอ้เป็นท่านอานนท์เองถ้ารู้อย่างนี้ก็จะไม่ถามอย่างนี้หรอกนะ ตรงนี้เกิดเกิดเรื่องราว คราวนี้ตรงนี้นะครับเป็นเดี๋ยวบัดนี้เป็นสถานที่อาบน้ำของวรรณะทั้งสี่ข้างล่างสุดไม่มีวรรณะใดอาบคือคนตกจากวรรณะสี่เรียกว่าจันทานเดี๋ยวไปดูน้ำเขาเนาะ สมัยหนึ่งพระโมคคัลลามาอยู่ที่นี่ท่านได้กล่าวพระภิกษุว่าน้ำเนี่ยมาจากนรกขุมชื่อว่าโลหะกุมพี ท่านบอกว่าที่ต้นน้ำที่โลหะกุมพีน้ำเดือดแบบปุบๆๆเลยนะแล้วมีดอกบัวเท่ากับลายยางล้อรถเลย มีเต่าปูปลาอยู่ด้วยแต่น้ำร้อนมากๆปัจจุบันน้ำยังร้อนอยู่นะเดี๋ยวเขาจะตักใส่นั่นถ้าอย่าไปจิ้มเขานะจิ้มเสียตังค์นะวิตกใจเลย ก็เลยจิ้มเสียตังค์ เออจิ้มเสียตังค์อย่าไปจิ้มนะตรงนี้นะครับเพราะ พระภิกษุก็ฟังพระเจ้าหาว่าพระโมคคัลลานะอวดอุตริ พระเจ้าว่าไม่พระโมคคัลลานะกล่าวอย่างไรตถาคตก็กล่าวอย่างนั้นก็แสดงว่าที่นี่จริงๆนะครับมาจากไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆจากวอมพี เดี๋ยวเราจะดูสี่วรรณะนะกษัตริย์อยู่สูงสุดนะเดี๋ยวค่อยดูซ้ายมือก็แพทย์นะครับแล้วก็มีสูตรไอ้มีพราหมณ์แล้วมีสูตรส่วนข้างล่างจันทาน บนสุดจะมีถ้ำของพระมหากัสสปะและสุดขึ้นไปใครจะไป ก็กลับมาประมาณสองทุ่มนะคือถ้ำสัตบาลคูหาที่ทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งอ่าพร้อมแล้วเราก็จะไปดูประเพณีอันยืนยาวนานเลยครับสอนพี่ก็อาบน้ำกันไปเราไปดูกันเนาะอ่าที่อยู่ของท่านพระมหากัสสปะ วันหนึ่งท่านอยู่ที่นี่แล้วท่านก็ไม่สบายนะท่านอาพาธนะ ป่วยอ่ะป่วยอะไรป่วยหนักเหมือนกัน พระพุทธเจ้าอยู่เวฬุวันรู้ข่าวบิดกายมานี่เลยว่ากัสสปะพอทนไหวไหม ข้าแต่พระองค์เจริญทนไม่ไหวทุกกายเบียดเบียน พ่อลงบอกนะกัสสปะเธอพิจารณาโพชฌงค์เนาะ อ่ะคนนี้เรามาเรื่องโพชฌงค์ละถามว่าโพชฌงค์นี้คนพิจารณาได้ก็คือผู้ที่ได้สภาวะและใช้อาบัติ ใช่ไหม คนต้องเป็นอริยะใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้เอาโพชฌงค์มาเรียนแบบพุทธกาลไม่สบายก็โผล่โพชฌงค์โพชฌงค์ไม่มีวันหายหรอกครับ ไม่หายอย่าไปเรียนแบบพุทธกาลพุทธกาลคือพระอรหันต์ แต่สมัยนี้เอะอะไรก็สวดโพชฌงค์โพชฌงค์อยู่เนี่ยใช่ปะ คนละเรื่องไม่หายครับเพราะในการกล่องคนที่ระลึกคือสภาวะคือผู้ที่ได้เป็นอรหันต์แล้ว เมื่อนั้นท่านก็มาอะไรทำระลึกในโพชฌงค์เจ็ด ท่านก็หายจากประชวร เนื่องจากท่านกล่าวว่าโอ้ไม่ได้ออกบิณฑบาตตั้งหลายวันนะตอนไม่สบายท่านท่านจะทำไมเพื่อที่จะตอบแทนบุญคุณชาวคฤหัสถ์ ท่านเลยเข้าเลยก่อนเลยนิโรธสมาบัติเจ็ดวัน ที่นี่ ครั้นออกจากนิโรธใครใส่บาตรนี้จะได้กุศลทันทีเป็นทิฏฐธรรมเวทีนกรรมเลยนะ รวยไปเลย ปรากฏว่าท่านออกบิณฑบาต นางฟ้าจากสวรรค์ดาวดึงส์เทพอัปสรห้าร้อยมาใส่บาตร ท่านไม่ให้เพราะท่านได้กลิ่นของอาหารสุธาโภช ท่านบอกว่ามาจากไหนนางฟ้าบอกว่ามาจากสวรรค์เราไม่อนุญาตให้ท่านใส่ ท่านก็บอกว่าอย่าทำให้ทานเราจิตหายเลยไม่ได้พระกัสสปะตีมือเนี่ยอยู่ไม่ได้เลยนะท่านเหาะไปเลย เมื่อเทพอัปสรเหาะกลับไปที่ดาวดึงส์ท้าวสักกะพูดจนจอมเทพกล่าวว่าเธอไปไหนมา บอกว่าไปใส่บาตรพระมหากัสสปะออกจากนิโรธสำเร็จไหมล่ะไม่สำเร็จเดี๋ยวเธอดูเราก่อน ท้าวสักกะก็เลยตกตกลงกับนางสุชาดา มาปลอมเป็นอะไรที่ไปกระท่อมนานะ ท้าวสักกะปลอมเป็นคนแก่นะ ส่วนนางสุชาดาปลอมเป็นอะไรผู้หญิงแก่กำลังทอผ้าหน้ากระท่อม พอพระมหากัสสปะเดินมาปรากฏมีข้อความหนึ่งฟังแล้วก็ตลกดีปรากฏท้าวสักกะประมาทเลยว่าเฮ้ยเธอเธอเป็นผู้ไปใส่บาตรแทนนั้นออกไม่แหละพี่ไปใส่บาตรเองอันนี้สำนวนเรานะแปลออกมานะพี่ไปใส่บาตรเอง ท่านรู้ไหมว่าพระผมรู้ว่าท้าวสักกะเนี่ยท่านเป็นคนมีมุกตลกเยอะ ท่านมีนางฟ้าในปราสาทเวชยันต์ถึงห้าร้อยอ่ะ ท่านเป็นคนมีมุกตลกนะ ปรากฏท่านเดินมาท่านก็ทำเป็นเหมือนเอามือป้องเงี้ยแล้วทำเป็นโอ้โอ้ใครเนาะใครนะโอ้พระเถระนี่เองตีสนิทเลยอ่ะ มาแล้วไม่บอกกันเลย ไม่ได้เตรียมอาหารเลยเดี๋ยวขอถามถามสุชาดาก่อนเนาะยายยายมีอาหารอะไรไหมสุชาวิ่งเข้าไปหาอ๋อมีขอใส่ตามที่มีนะท่านก็เปิดแบบคราวนี้ออกจากนิโรธเปิดให้คนเดียวนะแล้วคนพูดเรื่องเปิดก็คือผู้ออกจากนิโรธเป็นผู้เลือกเปิดไม่ใช่เปิดแล้วใส่กันรุงตรงนางอันนั้น นิโรธปลอมแล้วไม่ได้นิโรธจริงแล้วใส่ไปแล้วเจ็ดวันยังจนเหมือนเดิมของปลอม ถ้าเจ็ดวันท่านต้องรวยจริงๆนั่นคือของแท้ ปรากฏว่าท่านใส่ท่านเดินไประยะหนึ่ง ท่านได้กินอาหารของท้าวสักกะบอกไอ้นี่เป็นอาหารของท้าวสักกะนี่ใช่ไหมถามว่าท้าวสักกะจะโกหกไหม ไม่ก็ยอมรับว่าใช่เราไม่ท่านใส่ไงท้าวสักกะบอกท่านเถระฟังก่อนเขาว่ารู้สึกลำบากแล้วก็ทำไม วิมานก็เล็กเพราะเนื่องจากวิมานของคนอื่นมาใหญ่โตงั้นเขาเป็นถึงอะไรจอมเทพแต่วิมานเล็กอย่างเงี้ยน่าเห็นใจไหมล่ะ บอกแค่นี้เองพระมหากัสสปะก็ทำไมเดินต่อไม่ได้คำตอบว่าสำเร็จไม่สำเร็จ ก็เลยถามสุนางสุชาดาตกลงสำเร็จไหมนางสุชาดาพี่ก็ไปถามท่านสิท่านก็วิ่งวิ่งถามว่าพระเถระขอรับตกลงที่ท่านใส่บาตรสำเร็จไหมท่านบอกสำเร็จโอ้โหคราวนี้มาดีใจเลยจับมือนางสุชาดาเหาะขึ้นไปสวรรค์ดาวดึงส์แต่เหาะผ่านไรเวฬุวันอุทานไปด้วยพระเจ้าตรัสว่าภิกษุเธอได้ยินเสียงอุทานแล้วไม่ได้ยินเราได้ยินเสียงอุทานภิกษุกล่าวว่าอุทานเรื่องใดพระเจ้าค่ะอุทานว่าท้าวสักกะ ลวงกุลบุตรของเราได้สำเร็จอืมลวงพระมหากัสสปะสำเร็จพอขึ้นไปปุ๊บวิมานทำไมโอ้โหใหญ่โตเลยครับเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมนั่นเอง ส่วนยอดขึ้นไปเดินถ้าไปพักเลยตอนเช้าก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งท่านสัตบันคูหา หลังจากที่ทำการถวายพระเพลิงพระองค์เสร็จแล้วที่นี่แหละเริ่มฟอร์มงาน นะครับโดยมีพระมหากัสสปะพร้อมกับพระอรหันต์ห้าร้อยกลับมาได้ได้ได้ขอกับพระเจ้าศัตรูตอนนั้นท่านดีแล้วนะ ท่านเลยว่ายอมให้ทำนี้เดี๋ยวจะเนรมิตสัตบันคูหาเก้าถ้ำท่านกล่าวว่าเรื่อง ธรรมจักรเป็นหน้าที่ท่านศาสนาจักรเป็นหน้าที่เราท่านเนรมิตเหมือนวิมานของสวรรค์ดาวดึงส์และตาลปัตรเกิดครั้งแรกของพระเจ้าอาชาติศัตรูครับทำตาลปัตรฝังมุกด้วยพระอานนท์เป็นผู้ชายด้วย จากนั้นพระอรหันต์สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเขาคัดเลือกหมดแล้วนะ หนึ่งต้องคัดเลือกพระอรหันต์ที่ได้อภิญญา สองจะต้องถ้าเป็นเอตัคคะที่คงแต่งตั้งให้เหลือกี่องค์ถูกเชิญเข้าร่วมปริยาย ปรากฏเลือกได้สี่เก้าเก้าจริงๆพระอรหันต์ที่เป็นพิญญาเติมหนึ่งองค์ได้เต็มนะแต่กักไว้ พระอรหันต์องค์อื่นกล่าวว่าให้ท่านพระอานนท์พระอรหันต์ไม่ได้เพราะพระอานนท์เป็นแค่ โสดาบัน จะไม่ให้ก็ไม่ได้เพราะขาดพระอานนท์ทำสังฆนาก็ไม่สำเร็จก็แสดงว่ากักให้นะ แต่ให้พระอานนท์ก็ไปที่ไหนถือบาตรจีวรจากกุสินารากลับไปเชตวันไปดูสิบเก้ากันฤดูฝนกุฏิอยากย้ายขึ้นเก็บร้องไห้ไปเสียใจไปร้องไห้ไปเสียใจไป จนกระทั่งจวนเจียนจะทำจะเข้าพรรษาแล้ว ท่านนนท์ก็เดินทางกลับมาในวันที่สิบห้าค่ำเดือนแปดนะครับที่นี่ ปรากฏว่าท่านมามีภิกษุพูดกันเยอะที่ไม่ได้ร่วมบอกว่าท่านพระอานนท์ยังไงก็ไม่ได้เข้าหรอกยังเป็นโสดาบันอยู่เลย ปรากฏว่าวันนั้นพระกัสสปะได้เจอ ได้ถามว่าอานนท์ท่านรู้หรือเปล่าว่าพระอรหันต์สี่ร้อยเก้าสิบเก้าหลอกท่านอยู่ พระอานนท์ตอบแบบน่ารักอาจจะขุ่นเคืองบ้างเล็กน้อยนะพระโสดาบันยังขุ่นเคืองได้ป่ะ ได้บอกว่าผมทราบเพราะอะไรเกศาผมสองสีแล้ว ก็บอกว่าทำไม แก่ยังแก่แล้วอายุเท่าพุทธเจ้าเปล่าเท่า และในคืนวันนั้นเองก่อนที่จะทำสังคายนาท่านเดินจงกรมด้วยกายคตาสติ และแล้วท่านจะล้มตัวนอนทำไมครับเท้าพ้นพื้นศีรษะไม่ตกหมอน เร็วไม่เร็ว วัดเดียวเลยนะ พระอานนท์จึงเป็นหนึ่งในพระอรหันต์ที่ไม่ได้อยู่ในอิริยาบถใดๆทั้งสิ้นท่านได้วัดเดียวตรงที่ไหนที่จะล้มอ่ะ ศีรษะยังไม่ตกหมอนเท้าพ้นพื้นท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์พร้อมทั้งอะไรปฏิสัมภิทาสี่ได้เลย รุ่งเช้าพระอรหันต์สี่เก้าเก้ารอเลยท่านก็มั่นใจว่าท่านแล้ว ท่านเลยใช้วิธีดำดินแล้วไปปรากฏท่านสัตบาลคูหา เราถามท่านว่าพระอานนท์ดำดินเท่าได้ฤทธิ์ทางไหนดินน้ำลมหรือไฟ ดินน้ำลมหรือไฟ อันนี้ท่านคิดหรือว่าท่านไม่รู้จ้าไม่รู้นะเออทำหน้าเหมือนคิดอ่ะ น้ำครับหมายความว่าน้ำซึมแล้วไปปรากฏ ส่วนคนที่มีฤทธิ์ข้ามมหาสมุทรเขาเนรมิตดินใต้น้ำนะครับแล้วเหยียบดินใต้น้ำแล้วข้ามไป พอไปถึงพระอรหันต์สี่เก้าเก้าดีใจตบมือไหม ถ้าตบมือทำไมเชิญออกเพราะเป็นหารปลอม เพราะหารจริงไม่ดีใจอยู่แล้ว จากนั้นก็เริ่มทำสังคายนา นะครับพระมหากัสสปะเป็นประธานท่านบอกว่าเราจะทำการสังฆนาส่วนไหนก่อน เมื่อพระผู้มีพระเจ้าทรงจะดับขันธ์พินาศพระองค์ฝากธรรมและวินัยพระนั่นจะแยกธรรมออกมาเป็นพระสูตรและพระอภิธรรมเพราะฉะนั้นพระไตรปิฎกถูกแยกครั้งแรกคือทีมงานพระอรหันต์ห้าร้อยองค์แยกธรรมวินัยออกมาเป็นพระสูตรพระอภิธรรม ท่านทั้งหลาย พระอภิธรรมไม่มีอยู่ศาสนาอยู่ได้ไหม พระอภิธรรมไม่มีอยู่ศาสนาอยู่ได้ไหม ได้พระสูตรไม่อยู่ศาสนาอยู่ได้ไหม ได้แต่พระวินัยไม่อยู่ด้วยเหตุนี้เราจะทำสังนาพระวินัยก่อน พระลานสี่เก้าเก้าทำไมล่ะเชิญพระอานนท์ขึ้นพระมหากษัตริย์กล่าวว่าท่านทั้งหลายฟังเราก่อนมีพระภิกษุองค์หนึ่งได้รับแต่งตั้งเอตัคคะทรงวินัยมีอยู่พระองค์ให้เครดิตอยู่เราควรเชิญท่านไหมในที่สุดก็เชิญพระอุบาลีซึ่งเป็นช่างตัดผมขึ้นมาเป็นผู้ตอบท่านก็ถาม พระมหากษัตริย์ถามท่านว่าพระผู้มีพระเจ้าได้บัญญัติปฐมปาราชิกแก่ใครที่ไหนเรื่องที่สองหรือสามท่านก็บอกว่าปฐมปาราชิกก็ได้แก่พระสุทินเสกเมถุนที่ไหนไพศาลีเรื่องที่สองภิกษุฆ่าตัวตายห้าร้อยจึงบัญญัติเรื่องลายปาณาติบาตเรื่องที่สามไพศาลีอวดอะไรอุตริมนุสธรรม นะครับส่วนเรื่องที่สี่พระธนิยะนำไม้ของพระเจ้าพิมพิสารไปใช้อทินนาทาน จากนั้นก็ไล่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้ปาราชิกสี่สังฆาทิเศษสิบสามนะครับอนิยสองปฏิตีเก้าสิบสองนิสัยปฏิตีสามสิบปฏิเทสยสี่อนิยสองแล้วก็ทุนเอ่อ อธิกรณสมถะเจ็ดก็ไล่มาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงท่านพระอานนท์ พระอานนท์ก็กำลังจะห่มจีวรขึ้นสู่ธรรมาสน์ ทุกทั้งหมดว่าอานนท์ช้าก่อนทำไมวันที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่าอย่าให้ผู้หญิงบวชในธรรมวินัยเลยศาสนาลงกึ่งหนึ่งและทำไมท่านยังขอพระองค์ให้ผู้หญิงบวช ท่านพระอานนท์เล่าว่าก็ผมได้มีการขอพระองค์ห้ามถึงสองครั้งผมเลยถามว่าผู้หญิงบวชบรรลุหรือเปล่าในเมื่อบรรลุผมขอเรื่องนี้พระเจ้าก็ให้ นะครับเรื่องที่สองก็ได้ถามพระอานนท์ว่าในสิกขาบทเล็กน้อยวันที่พระองค์จะปรินิพพานถามว่าจะทอนไหมทำไมไม่ไม่ไม่ถอนสิกขาบทเล็กน้อย ก็ผมกำลังเสียใจในการที่พระองค์จะจากไปก็ลืมลืมในการที่จะขอทอนในสิกขาบทก็เลยทำให้รับเต็มๆมาสองสองเจ็ด ไม่ใช่หนึ่งห้าศูนย์นะ หนึ่งห้าศูนย์ไม่มีเสกิวัตเจ็ดสิบห้ากับดีวัตสองจึงหายไปเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดลบสองสองเจ็ดจึงเหลือหนึ่งห้าศูนย์ นะครับสำนักนี้ยังมีอยู่นะรักษาสิกขาบทแค่หนึ่งห้าศูนย์นะแถวหน้าป่าพงนะครับ เราไม่ได้บอกชื่อนี้นะแถวหน้าป่าพงแล้วกันเพราะเขาไม่ถูกเราก็ต้องบอกไม่ถูกถูกป่ะ เรื่องที่สาม ก็เอ่อพระอรหันต์ทั้งสิบเก้าพระอานนท์ วันที่พระองค์ได้กล่าวที่ปาวาลเจดีย์ว่าพระองค์มีที่บาสีแก่กล้าอย่างชีวิตครบหนึ่งร้อยปีทำไมท่านไม่ขอพระองค์อยู่ร้อยปี ก็เสียใจพระองค์เลยตัดสินใจปลงยุสังขารตอนแปดสิบปี เรื่องที่สี่ พระองค์ถามว่าทำไมตอนที่พระองค์นะครับที่ปริพานระหว่างสรีระอยู่ที่กุสินาราทำไม อานนท์ถึงให้ผู้หญิงรดน้ำพระศพก่อน ท่านอานนท์กล่าวว่าก็ผู้หญิงบ้านอยู่ไกลแถวยาวเหยียดท้ายรถที่หลังคงกลับบ้านดึกก็เลยจัดสรรให้ผู้หญิงก่อนมีผู้หญิงก่อนไม่ได้นะไม่ได้เรื่องสุดท้ายอานนท์ได้ข่าวว่าท่านไม่เคารพผ้าอาบน้ำฝนพระเจ้าเหรอบอกไม่จริงเนื่องจากผ้าอาบน้ำฝนพระองค์ชำรุดไม่มีใครที่ต้องการดึงผ้าและเย็บท่านเลยใช้เท้าทำไมเหยียบผ้าด้านหนึ่งแล้วตึงขึ้นมาแล้วก็เย็บไม่ได้เหยียบเพราะไม่เคารพเหยียบเพราะต้องการซ่อนผ้าอาบน้ำฝนจากนั้นพระอรหันต์สี่เก้าว่าอานนท์เชิญธรรมะได้อาถากล่าวว่าการที่พระอรหันต์สี่เก้าเก้าถามเรื่องนี้ต้องการพระอานนท์บริสุทธิ์ทุกเรื่องไม่ได้จับผิดอะไรนะครับพระอานนท์ก็ขึ้นสู่ธรรมะเมื่อนั้นพระมหากัสสปะก็ได้ถามพระอานนท์ว่าพระผู้มีพระเจ้าทรงแสดงธรรมอย่างไรที่ไหนอย่างไร เราก็ตกลงว่าท่านทั้งหลายเราจะทำการสังคายนาส่วนไหนไปในพระสูตรท่านทั้งหลายอย่าทำการสังคายนาในทีฆนิกายก่อนในทีฆนิกายมีสามสิบสี่สูตรได้แก่ทีฆนายสิงหคันธวะทีฆนิกายในมหาวรรคและทีฆนิกายปฏิกวรรค อรรถกถาที่ทำการขยายความได้แก่สุมังคลวิลาสินีอรรถกถาท่านทั้งหลายหลังจากทีฆนิกายแล้วเราจะทำการสังคายนาส่วนไหนก่อนเราจะทำการสังคายนาส่วนของมัชฌิมานิกายก่อนมีมัชฌิมานิกายมลปัณณาสมัชฌิมานิกายมัชฌิมปัณณาสมัชฌิมานิกายอุปริปัณณาสอรรถกถามีนามว่าปปัญจสุทเนหลังจากนั้นทำการสังคายนาสังยุตตานิกายมีจำนวนถึงเจ็ด พัน ห้าร้อยห้าสิบสอง สูตร ในสังยุตตานิกายมีอรรถกถานามว่าสารัตถปกาสินีอรรถกถาได้แก่สังยุตตานิกายสัทธาทวะสังยุตตานิกายในขันธวรวรรคสังยุตตานิกายนิทานวรรคสังยุตตานิกายในมหาวรวรรคและสังยุตตาในสลายตนาวรรค และหลังจากนั้นทำสังคายนาอังคุตตรนิกายมีจำนวนมากที่สุดคือ เก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง สูตรได้แก่อังคุณาเอกานิบาตทุตินิบาตตติยบาตจตุตถานิบาตปัญจนิบาตฉักกานิบาตสัตตานิอัฏฐกานิบาตทัสสกนิบาตเอกาทัสสกนิบาตอรรถกถามีนามว่า มโนรัฐปุรณีจากนั้นทำการสังนาขุททกในสิบห้าประเภทได้แก่ขุททกนิกายขุททกปาฐะขุททกนิกายคาถาธรรมบทขุททกนิกายอุทานขุททกนิกายอิติวุตกะขุททกนิกายสุตตานิบาตขุททกนิกายวิมานของบุคคลที่ไปอยู่ทั้งหมดขุททกนิกายเปตคาถาคนที่เกิดมาเป็นเปรตทั้งสิ้นขุททกนิกายในคาถาของลายพระเถระขุททกนิกายของเทรีชาดกห้าร้อยห้าสิบเรื่อง แล้วก็ทำการสังคายนาในส่วนของอาปทานพุทธวงศ์เล่มที่เจ็ดสิบสามแล้วก็เล่มหกสิบแปดของพระธรรมเสนาบดีกับหกเก้าจากนั้นจบลงจึงทำการสังคายนาในพระพิธรรมเจ็ดหมวดสังวิทาปกายปะนะครับแต่กะเนี่ยจริงๆไม่อยู่จริงๆกถาวัตถุเกิดขึ้นในสมัยพระเจ้าอโศกนั่นเองมีธรรมสังคณีนะครับมีอันที่สองคือวิภังคปกรณ์ถ้ากถาปุคละบัญญัติกถาวัตถุยมกปกรณ์และคัมภีร์มหาปฐานเสิร์ฟจนกระทั่งทุกวันนี้ครับ